มังกรจะครองโลกตามคำทำนายของหมอดูตาบอดคงใกล้จะมาถึงกันแล้ว บทความโดยอาจารย์เดชา นฤนาถ บาบาแรนกาก็คือคนคนเดียวกันกับบาบา วานก้านั่นเอง มังกรจะครองโลกตามคำทำนายของหมอดูตาบอด บาบาแรนกาคงใกล้จะมาถึงกันแล้วนะครับ แต่นั่นคงไม่ใช่จีนจะกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกแต่อย่างใด แต่จะเป็นการแพร่ระบาดไปในทั่วโลกของไวรัสที่มีชื่อว่าพาย เกิดจากเชื้อไวรัสโอไมครอนบวกกับเดลต้า และจะกลายพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด จริงอยู่ แม้ว่าไวรัสพายมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้มากที่ประเทศเกาหลีเหนือ ที่ในขณะนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดมากถึงกว่า สอง ล้านคนในแค่ช่วงเวลาแค่เพียง สอง สัปดาห์เท่านั้น แต่ปัญหามันได้เกิดขึ้นตอนไหน ใครเป็นผู้นำเชื้อไปติดผู้คนในประเทศเกาหลีเหนือได้มากขนาดนั้น ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เกาหลีเหนือได้ปิดประเทศอย่างเข้มแข็ง และไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศมานานมากแล้ว แน่นอนว่าคำตอบก็คือ แม้ว่าเกาหลีเหนือ จะปิดประเทศให้แข็งแกร่งขนาดไหนก็ตาม แต่พรมแดนเกาหลีเหนือกับจีนก็ยังคงเปิดเสรีต่อกันอยู่เสมอมา และแน่นอนแล้วว่านโยบายโควิดซีโร่ โควิดเป็นศูนย์ของสีจิ้นผิง ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้จริง เพราะมันมีแค่ภาพการทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจีนในนครเซี่ยงไฮ้เท่านั้น แต่ในอีกหลายๆมณฑลของจีนยังมีผู้ติดเชื้อโควิดหลายสายพันธุ์อยู่มากมาย รวมถึงผู้คนที่เดินเข้าออกพรมแดนจีนกับเกาหลีเหนืออยู่ตลอดทั้งวัน ที่สำคัญที่สุด วัคซีนที่ผลิตขึ้นในจีนที่ผ่านมานั้นไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อโควิดทุกสายพันธุ์ได้เลย Coming soon สำหรับไวรัสสายพันธุ์ พี ไอ วันหนึ่งพวกมันจะพัฒนาตนเองให้เกิดเป็นสายพันธุ์มรณะขึ้นที่เกาหลีเหนือและจะไม่มียาและวัคซีนชนิดไหนป้องกันพวกมันได้ และจะเล็ดรอดเข้าสู่ประเทศจีนอย่างรวดเร็ว และประชากรจีนทั้งหมดก็จะนำพวกมันออกไปแพร่ระบาดในทั่วโลกที่จะเกิดขึ้นตามคำทำนาย และสำหรับประเทศอินเดียด้วยอุณหภูมิสูงจะแตะ ห้าสิบห้า องศา ภูเขาน้ำแข็งคงใกล้จะละลายลงกันหมดในอีกไม่นาน สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่าแบคทีเรียพิษ ที่หลับไหลอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งมาอย่างยาวนาน จะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาในอีกไม่นานเช่นเดียวกัน ไม่ต้องกังวลใจอะไรอีกต่อไปแล้ว เมื่อผู้นำที่บ้าคลั่งใช้เหล่ากองกำลังทหาร ใช้อาวุธเข้าเข็นฆ่ากัน จะไม่มีใครเหลือรอดจากไวรัสและแบคทีเรียพิษในสนามรบ เช่นเดียวกัน ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันนะครับ เริ่มนับหนึ่งของปี หกห้า เขื่อนแรกที่แตกเรียบร้อยอยู่ที่ประเทศบังกลาเทศ และเขื่อนกักน้ำกั้นพรมแดนระหว่างอินเดียกับบังกลาเทศ สาเหตุเกิดจากประเทศอินเดียเผชิญกับพายุฝนตกอย่างหนักติดต่อกันหลายวัน ทำให้น้ำท่วมอย่างหนักในหลายพื้นที่ ทำให้ประชาชนอินเดียกว่า หนึ่งล้านคนไม่มีที่อยู่อาศัย และมวลน้ำที่ไหลอย่างแรง จากอินเดียเข้ามาในประเทศบังกลาเทศ จนเกิดทำให้เขื่อนกั้นน้ำของบังกลาเทศแตกลง ทำให้เกิดมวลน้ำมากมายไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ชาวบังกลาเทศกว่า สามแสน คนไม่มีที่อยู่อาศัย ส่วนประเทศอินเดียอีกฟากหนึ่งของประเทศ แม้จะมีแนวภูเขาน้ำแข็งจากด้านบน แต่ด้านล่างต้องเผชิญกับอุณหภูมิความร้อนใกล้แตะที่ ห้าสิบห้า องศาแล้ว สำหรับประเทศไทยในปีนี้จะต้องเผชิญกับพายุถึงสองด้าน คือพายุจากฝั่งทะเลอินเดีย กับพายุจากฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ทางเขตทะเลจีนใต้ตลอดทั้งปี ไว้ต้อนรับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ ที่จะต้องรีบเร่ง วางแผนป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร บทเรียนที่รัฐบาลไทยต้องดู เมื่อมหาอำนาจจีนต้องการเป็นศูนย์รวมมหาอำนาจเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชีย แต่เมื่อสีจิ้นผิง ประกาศปิดทุกพรมแดนจากนโยบายไวรัสโควิด ต้องเป็นศูนย์ในประเทศจีน มีอะไรให้รัฐบาลไทยและติ่งที่เชียร์จีนอย่างบ้าคลั่ง ได้เห็นผลที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นกันหรือไม่ เมื่อจีนปิดทุกพรมแดน ประเทศที่ค้าขายกับจีน และฝากความหวังเอาไว้กับสีจิ้นผิง รวมถึงประเทศที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์อย่างลาว เขมร และเวียดนาม ก็ต้องปวดหัว กุมขมับกันไปอย่างถ้วนหน้า เมื่อไม่สามารถส่งสินค้าทางระบบการขนส่ง ทางบกเข้าสู่จีนได้ ตามคำพูดที่สวยหรูของสีจิ้นผิง กับระบบการขนส่งเส้นทางสายไหมของจีน สินค้าที่ตกลงกันจะนำเข้าจีน เมื่อจีนประกาศปิดด่านทุกด่าน แต่สินค้าหลายประเภท ก็มีวันหมดอายุลงเช่นเดียวกัน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ นโยบายจีนกำลังปิดประเทศ และสนับสนุนให้คนจีนซื้อขายสินค้าภายในประเทศให้มากขึ้น ลดการนำเข้าสินค้าจากภายนอกให้มากที่สุด เพราะจีนในตอนนี้อยู่ในสภาวะที่มี จี ดี พี ตกต่ำที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของจีน แต่จีนเลือกที่จะนำสินค้านำเข้าจากประเทศออสเตรเลียและแคนาดาเพิ่มมากขึ้น น่าตกใจไหมครับสำหรับคนที่เชียร์จีนแบบหน้ามืดตามัวที่ครั้งหนึ่งโฆษกรัฐบาล ซี ซี พี ของจีนเคยออกมาประกาศแบบกร้าวร้าวว่าจะห้ามนำสินค้าจากออสเตรเลียและแคนาดาเข้าประเทศจีนโดยเด็ดขาด จากที่สองประเทศนี้เคยบอยคอตสินค้าจีนไล่นักศึกษาจีนกับประเทศจีน รวมไปถึงสองประเทศนี้ยังเคยส่งเรือรบมายังเขตพิพาททางทะเลจีนใต้แบบท้าทายสีจิ้นผิงอีก คำตอบมันเห็นชัดเจนว่าจีนยังไม่พร้อมที่จะเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมฐานผลิตขนาดใหญ่ในเอเชียและยังมีความจำเป็นสูงที่ยังคงพึ่งพาสินค้าหลายอย่างจากประเทศในยุโรปและเอเชียที่คนจีนยังไม่สามารถผลิตได้ จีนเลือกนำเข้าสินค้าจากออสเตรเลียกับแคนาดา ผ่านทางเรือเดินทะเลและไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงที่จีนส่งสินค้าจำนวนมากเข้าสู่สหรัฐอเมริกา ผ่านทางเรือเดินทะเลเช่นกัน วันนี้ จี ดี พี จีนตกต่ำสุดขีด แต่จีนยังได้ดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกา มากถึงกว่า สองแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกลุ่มสมุนขี้ข้าจีน และช่องข่าวบางช่องที่เชียร์ให้คนไทยถือสกุลเงินรูเบิลกับเงินสกุลหยวนและให้ประเทศไทยเลิกใช้สกุลดอลลาร์สหรัฐแม้แต่สีจิ้นผิงผู้นำจีนยังรีบโกยเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐเป็นว่าเล่นในตอนนี้แล้วปล่อยให้ปูตินบ้าอยู่กับสกุลเงินรูเบิลของตนเองต่อไปแถมยังปล่อยให้เพื่อนรักถูกลอบสังหารเป็นครั้งที่หกอีกด้วย ข้อมูลของปูตินผู้นำรัสเซีย เริ่มเป็นไปตามที่ผมได้บอกเอาไว้แล้วนะครับเมื่อมีการไปรื้อประวัติความจริงออกมาจากอดีตคนขับแท็กซี่แล้วกลายมาเป็นสายลับ เค จี บี ลำดับที่ หกหกหก จนผันตัวเองมาเป็นผู้นำรัสเซียและถูกลอบสังหารถึง ห้า ครั้งและครั้งที่ หก ก็เพิ่งจะโดนไปเมื่อเร็วๆนี้แต่ปูตินรอดตายอย่างหวุดหวิดแต่อย่างไรก็ตามขบวนการลอบสังหารปูตินจากคนในประเทศของเขาเอง ก็คงคิดหาวิธีลอบสังหารปูตินกันต่อไปอยู่เหมือนเดิม เมื่อจีนปิดพรมแดนทางด่านเข้าทางขนส่งทางบกตอนนี้ประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนที่สุดก็คือลาวเวียดนามและเขมรนอกจากเงินเฟ้ออย่างหนักภายในประเทศแล้วรวมถึงการขาดแคลนสกุลเงินดอลลาร์อย่างหนักแถมผีซ้ำด้ามพลอยก็คือส่งออกเข้าสู่จีนไม่ได้อีกจะหนักสุดก็คือลาวอาจจะเป็นประเทศที่ล่มสลายเหมือนศรีลังกาในอีกไม่นานในขณะที่คอมมิวนิสต์อย่างเขมรกับเวียดนามที่มีผู้นำที่ทำตัวเหมือนใครให้ประโยชน์กับตัวเองกูเอาหมดก็คงจะรอดแต่ก็อย่าลืมว่าทั้งสองประเทศนี้ไม่มีแหล่งน้ำมันเป็นของตนเองก็ต้องมีสกุลเงินดอลลาร์จำนวนมากไว้ที่ธนาคารกลางด้วยไม่เช่นนั้น ได้เจอวิกฤตขาดแคลนพลังงานอย่างหนักเหมือนศรีลังกาได้เช่นกัน ส่วนสำหรับประเทศไทยแล้วได้ข่าวว่าราคาน้ำมันเบนซินพุ่งกระฉูดอย่างหนัก หากเป็นแบบนี้ต่อไป ผีขุดรากโคนเหง้าของปตท.จะถูกปลุกตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ใครเป็นผู้ฮุบเอาก๊าซและพลังงานของไทยไปเข้ากระเป๋าตนเอง ผู้ถือหุ้นปตท.ในกลุ่มวายุภักษ์มีใครบ้าง มันย่อมเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน หากปตท.เดินหมากเกมผิด ที่อาศัยราคาน้ำมันโลกสูงขึ้น แต่กลับเอาน้ำมันของประเทศตนเอง มาอิงกับราคาน้ำมันโลก มาขายให้คนในชาติในราคาแสนแพง และหากมีการเลือกตั้งใหม่ขึ้นมา ประชาชนต้องตั้งคำถามกับรัฐบาลใหม่อย่างแน่นอน และต้องมีคำตอบให้กับประชาชน เพราะหากรัฐบาลใหม่มาจากการเลือกตั้งแล้ว ต้องมีคำตอบให้กับประชาชนทุกคนอย่างกระจ่างแจ้งด้วย และยิ่งถ้าเป็นเพื่อไทยชนะขาดลอย รัฐบาลยิ่งต้องตอบคำถามให้กับประชาชนว่า ในยุคของทักษิณที่นำพลังงานของชาติไปแปรรูปเป็นรัฐวิสาหกิจ และปัจจุบันกลายเป็นของเอกชนที่เป็นผู้ถือหุ้นในปตท.ทั้งหมด ในกลุ่มวายุภักษ์นั้นมีใครบ้าง และนั่นย่อมไม่มีทางที่พรรคเพื่อไทยจะเลี่ยงคำตอบต่อประชาชนได้ หรือถ้าพรรคเพื่อไทยตอบคำถามไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้ทหารทำการปฏิวัติอีกครั้ง เพื่อปกปิดรายชื่อผู้ถือหุ้นทั้งหมดเอาไว้เหมือนเดิม อาจารย์เดชาบอกว่า ผมเขียนเตือนปตท.แล้วนะครับ หากพรุ่งนี้ราคาน้ำมันเบนซิน ไม่ลดราคาลงมาเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนแล้วก็ วิบากกรรมของปตท.และรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน คงแบกรับกันไม่ไหว เดี๋ยวม็อบผีรสนา ม็อบพันธมิตร ม็อบภาคประชาชนที่อยากรู้ความจริง และสารพัดม็อบคงได้ออกมาเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน และเชื่อว่าปตท.จะอ่วมที่สุด และจะกลายเป็นแพะทางการเมืองไปในทันที และจะหนักมากที่สุดในยุคที่ภาคประชาชน เริ่มที่จะกล้าสอบถามหาความเป็นจริงเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน พรุ่งนี้ ปตท.ควรรีบประกาศลดราคาน้ำมันเบนซินลงได้แล้วครับ บทความโดย อาจารย์เดชา นฤนาถ